สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมมาหาอาจารย์พีชอีกแล้วนะครับ ก็มาสังเกตเห็นนะครับ ว่าอาจารย์ปลูกมะพร้าว แบบเอียงๆไว้เลยนะ แล้วก็เหมือนจะจับตั้งไว้ด้วยซ้ำนะครับ ไม่ได้ขุดดินลงไปเลยนะครับ ก็ถามว่า มีเทคนิคยังไงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็คือเทคนิคของการปลูกมะพร้าวของที่สวนนะครับ จะปลูกเอียงสักประมาณสัก 15 ถึง 30 องศาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำแนวนะครับ ก็คือว่าเราปลูกนี่เกือบจะราบเป็นแนวพื้นดินไปเลยนะครับ
ครับ
เพื่ออะไรหนึ่งก็คือหนึ่งเพื่อให้ กะลาเขาโผล่นะครับ คือกะลาตัวเนี้ยมัน เวลา แสงแดดมาเนี่ย เขาจะได้รับความร้อนความอบอุ่น ตรงนี้มันจะทำปฏิกิริยา แล้วก็ทำให้เกิดกระตุ้นการเจริญเติบโตได้ดี
อ๋อ
นะครับ ถ้าเราปลูกมิดเนี่ย นะถ้าเท่าที่ผมศึกษามาคือว่า จะโตช้าและโอกาสที่มันจะสลัดกะลาเนี่ยออกจะยากกว่า
อืม
ครับผม แล้วก็ ที่เราปลูกนะครับ ตอนนี้คือผมปลูกล็อตนี้ครับ วันที่1 สิงหาคม นะครับ
แล้วมัน จะตรงไหมเนี่ย
ตรงครับผม
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้เริ่มตรงแล้วจากที่ผมปลูกนี่เอียงเกือบเอียงแนวระนาบของพื้นดินเลยนะครับ
ครับครับ
ตอนนี้ก็เริ่มตั้งตรงแล้วนะครับ ใช้เวลาตอนนี้ก็ประมาณ วันนี้22 23เนาะ
ครับ
ประมาณ20กว่าวันเนี่ยก็เริ่มตั้งตรงเนี่ยผมจะให้ดูว่าตอนมันตั้งตรงมันจะเป็นแบบไหนนี่นะครับ
ครับไปดูกันครับ
อันนี้คือต้นที่เราปลูกก่อนนะครับ ที่ทดลองปลูกเห็นไหมครับ
ก็ปลูกเอียงๆเหมือนกันใช่ไหมตอนแรก
แล้วคือ โอ้ยเอียงเอียงเหมือนกันครับ เอียงเลย ตัวนี้ปลูกก่อนประมาณ1 เดือนนะครับ
ไม่ได้จับดัดขึ้นใช่ไหมมันขึ้นเอง
ไม่โอ้ยจะไปดัดทำไมล่ะก็
อ๋อ
มัน ก็จะ งอขึ้นมานะครับ แล้วก็ จะทำให้ เวลาเขาสลัดลูกออกไปเนี่ย โคนเขาจะใหญ่
อืม
เนี่ยพอโคนใหญ่ปุ๊บรากรอบโคนมันก็จะเยอะ
ครับครับ อ๋อถ้าเราปลู
ทำให้โต
กตั้งนี่ รากมันก็อยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
วนเวียนอยู่ในนั้น
ใช่ครับ มันจะ
อ๋อ
โคนมันจะใหญ่ครับ
ครับ ก็จะโตไวนะครับถ้าแบบนี้
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าปลูกตรงเนี่ย ถ้าสมมติว่ารากมันไปโอบกะลาไว้เนี่ย
ครับ
มันจะสลัดไม่ได้ แล้วก็พอนานๆไปมันตัวกะลามันย่อยสลายเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดโพรงครับไม่ดี
ครับ แล้วพอจะให้คำตอบได้ไหมครับว่า ปลูกมะพร้าวกี่ปีได้กินลูกครับโดย เฉลี่ยทั่วๆไปครับ
ทั่วๆไปก็คือประมาณ3 ปีครับ ถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แต่ถ้าคนที่เขาปลูกเก่งๆก็ประมาณ2
อืม
ปี2 ปีครึ่งนี่ก็เริ่มแทงจันทร์ครั้งแรกแล้วครับ
ครับ ครับผมครับ
ประมาณ24 ถึง 30 เดือน นะครับ ถ้าทั่วไปก็คือ3 ปีนะครับ36 เดือนควรจะได้ดอกได้จันทร์แล้วนะครับ
ครับอ๋อ อ๋อได้ความรู้มากเลยครับวันนี้
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์พีทมากเลยนะครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
เพื่อนๆต้องการติดตามช่องพิรดาชาแนลเป็นช่องเกษตรของอาจารย์พีทผมจะใส่ไว้ใต้คำบรรยายนะครับลิงก์ไปช่องนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ